สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่าบนโลกใบนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรก สิ่งแวดล้อม และอะไรคือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา แม่น้ำ น้ำตก สัตว์ทั้งหลาย ต้นไม้ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน รถ เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เด็กๆเห็นไหมคะว่าในภาพเห็นเด็กๆ3คนไหมคะ เขาช่วยกันเก็บกวาดขยะและก็ปลูกต้นไม้เพื่อให้โลกของเรานั้นน่าอยู่ค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิต และให้ออกซิเจนกับสิ่งที่มีชีวิตต่างๆค่ะคำถามประจำหน่วยนี้นะคะ เด็กๆจะช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร ถ้าเป็นครูออนนะคะ ครูออนก็จะช่วยปลูกต้นไม้เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่สำหรับวันนี้ครูออนขอจบหน่วยโลกสวยด้วยมือเราเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ